สวัสดีครับทุกคนในที่สุดก็กลับมาประจำการครับหลังจากที่ไปมาราธอนบุรีรัมย์ญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอังกฤษนะครับและวันนี้มันมีการขยับครั้งสำคัญของบอร์ดบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคือมันมีข่าวมาประมาณสามสัปดาห์วันนี้เป็นจริงแล้วนะครับนี่คือ Impact แรกหลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟกำลังจะก้าวเข้ามาอย่างเป็นทางการนะครับแล้วทิศทางต่อจากนี้ของแมนยูไนเต็ดจะดีขึ้นไหมเอ่อมกราคมนี้จะมีเงินก้อนโตให้กับเอริกเทนฮากในการซื้อตัวบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ไม่เพียงเท่านั้นนะครับตอนที่ผมอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์เคยเปิดประเด็นว่าตอนนี้กองหน้าของปีศาจแดงมีปัญหานะครับเพราะว่าหกคนยิงไม่ได้แค่ลูกเดียวฮอยลุนอันโทนี่ยังไม่มีประตูเลยนะครับไม่มีเท่านี้ฮะวันนี้มันมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นนะครับก็คือศูนย์หน้าของปีศาจแดงมีจุดอ่อนที่ ลูกโหม่งครับ ลองนับตัวดูได้เลยว่าใครโหม่งเก่งมากสำหรับการเป็นสไตรเกอร์ของปีศาจแดงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่ว่า Big News ครับผมเริ่มต้นจากปัญหาใหญ่เกมพรีเมียร์ลีกนัดหนึ่ง นะครับตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะไปอยู่ที่ฟอนตาเล่ มันมีเกมที่นิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอลจำได้ไหมครับแล้วเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในเกมที่แบบ วินาศสันตโรอ่ะคล้ายสเปอร์กับลิเวอร์พูลเพราะว่าการตัดสิน วี เอ อาร์ มันปัญหาเยอะมากนะครับวันนี้มันมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าลูกบูโน่กิมาไลไปทีละลูกนะครับที่เอาศอกใส่จอร์จินโญ่ มีการเปิดเผยคำพูดของผู้ตัดสินที่ดูแลภาพช้านะครับเขาบอกว่าที่เขาไม่ให้ใบแดง จังหวะนั้นเนี่ย
Confirmed award the goal, restart with a kick-off.
ตัดสินร่วมกันสามคนโดยคนที่ชี้ขาดเนี่ยเขาบอกว่า
Uh, have you got any problems with any of the checks?
it not nice มันดูไม่ค่อยดี ที่กิมาไรส์ยกแขน
Yeah, hi, Michael. It's good to be back to be able to talk through some of these big moments, and this was a big moment.
สูงนะครับ แต่สำหรับ ตัว ของผู้ตัดสิน วีเอ
An unusual situation with three aspects for the V A R to check
อาร์มองว่า มันน่าจะได้ เต็มที่แค่ใบเหลืองไม่น่าจะถึงกับใบแดงนะ ครับ
whether or not the on-field decision of goal
ทีนี้ ไอ้ลูก ที่ออกไม่ออกเนี่ย
should be
ฮาวเวิร์ดเวสก็ออกมาพูดนะครับ
overturned.
เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วผู้
We see the ball getting very close to the goal line.
ตัดสินที่ตัดสิน ว่าลูกนั้นมันอยู่ในเส้น
Don't forget, we've got an assistant referee who is right in line.
นั้นจริงๆดูจากตาเปล่าเนี่ย
The ball hasn't got a lot of pace as it goes to the goal line.
มันน่าจะ ออกแน่ๆนะครับมัน เหมือนจังหวะที่แรชฟอร์ดตวัด
So he's looking right down the line better than any of our cameras.
กลับมาใช่ไหมครับเขาให้เหตุผล
And we know the ball's curved, so you know it can be overhanging
ว่า ที่ ยังตัดสินดู goal line ด้วยนะ goal line เทคโนโลยีที่แบบดูเส้นน่ะ
the, the line, and we need evidence that it's
ความ โค้งของลูกบอลเขาเรียก curve C U R V E curve คือความโค้งลูกบอลมันทำให้อยู่ในเส้นครับเพราะ
that it's out, and we don't have that here. The ball then comes over and Joelinton challenges Gabriel,
ฉะนั้นก็คือไม่
and could be a foul, might be a foul.
ยอมรับว่าเป็นการตัดสินผิด
The V A R
นะครับอาร์เตต้าก็คือด่าฟรีไม่แน่มีโอกาสที่จะโดนแบนด้วยนะครับเพราะว่าเออเรียกว่าด่าอย่างเป็นทางการเลยนะครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับทีนี้ไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงกันนิดนึงครับ เอ่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาชนะแรง สามศูนย์ ซึ่งสามประตูเกิดขึ้นจากคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแฮตทริกนะฮะ มันหาได้ยากมากในโลกใบนี้ที่คนยิงสามประตูได้แฮตทริกแล้วจะโดนผู้จัดการทีมด่าถูกไหมครับเอ็มบัปเป้โดนฮะ นักข่าวไปถามถึงหลุยส์เซนริเก้บอกโอ้โหนี่มันสุดยอด เอ่อบอกได้ไหมในมุมมองของคุณ
Lo que tú buscas es tratar de generar
ว่า คิเลียนเนี่ยเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก
de manera colectiva una idea,
เซอร์ไพรส์เลยครับเอริเก้บอกสำหรับผมแล้วเกมนี้ผมไม่
la que tú crees que es la mejor para ganar los partidos,
happy กับฟอร์มการเล่นของเอ็มบัปเป้ นะ
en ataque y en defensa.
นักข่าวแบบตกใจเลยฮะพูดไปเล่นยิงแฮตทริก
Eso lleva
นะ
un poco cambio de actitud en depende de qué momentos, cómo tienes que
เอ่อ ทาง ฝั่งของเอริเก้บอกจริงๆผมไม่ได้พูดเล่น เอ่อแม้ว่าเขาจะยิงได้
preparar los partidos, de qué manera, cómo tienes que jugarlos cuando el resultado va de una manera o de otra, si hay cambios, si no.
สามประตู นะแต่ถ้าคุณไม่ได้ดูเกมแล้วดูแค่ ไฮไลท์เนี่ยคุณจะบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่ยอด เยี่ยมมากของคีเลียนเอ็มบัปเป้ แต่จริงๆไม่ใช่
Son muchas cosas
เขาควรจะช่วยทีมให้มากกว่านี้นะครับนักข่าวมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ย
al aire, libres, que tienes que ir
Como un
มีปัญหาอะไรกันหรือ เปล่า
Lo que tú buscas es tratar de generar
และเอ็มบัปเป้เองเนี่ยก็มีข่าวจะย้ายไปเรอัลมาดริดวันนี้มีลิเวอร์พูลเข้ามาแทรกนะครับว่าเอ่อณตอนนี้คือมันยังไม่ต่อ
de manera colectiva una idea, la que tú crees que es la mejor para ganar los partidos,
สัญญา อย่างเป็นทางการไง นะครับยิงสามประตูโดนด่าคุณผู้ชมคือแบบโคตรเหลือเชื่อทั้งที่
en ataque y en defensa. Eso lleva un poco cambio de actitud en depende de qué momentos.
จริงๆ ลองดูจาก วิธีการซัดครับคือแต่ละลูกนี่คือ world class โคตรๆนะครับอ่ะเอ็มบัปเป้ดูทรงแล้วคงไม่อยู่ต่อแน่ๆเพราะพลิกล็อกมารอบนึงแล้วเชื่อเอ่อ president ของฝรั่งเศสเอมานูเอลมาครงนะครับแล้วเขาบอกโอ้เขาเหมือนโดนหลอกเพราะว่าทีมไม่ได้ซื้อตัวเข้ามาเยอะขนาดนั้นนะครับทีนี้ไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันได้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมก่อนหน้านี้ผมเคยพูดไปแล้วว่า ก็เราได้เข้าไปเราได้เห็นว่า โอ ที สนามของปีศาจแดงมีการปรับปรุงบ้างเล็กน้อยที่ชัดเจนคือมีการทาสีครับแต่ว่าล่าสุดเป็นข่าวแล้วนะครับ Daily Mail ไปครับไมค์คีแกนนะครับนักข่าวชื่อดังของเมลเขาบอกณตอนนี้เนี่ย Old Trafford is falling down นะครับเต็มไปด้วย decay decay คือผุพังเอ่ออัฒจันทร์ฝั่ง Stretford End แม้ว่าจะทาสีใหม่แต่ว่าเห็นเลยฮะว่าโครงสร้างของหลังคาเนี่ยผุฮะ decay แปลว่าผุเหมือนฟันนะครับ tooth decay ฟันผุนะฮะผุพังหมดแล้วเป็นสนิมหมดแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ ผมเคยพูดไปแล้วว่าเหลือเชื่อที่โอลด์แทรฟฟอร์ดภายในสามปีนี้สุดท้ายคือไม่ทุบแน่ๆและยังไม่ renovate นะครับเพราะจะเอาเงินหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยล้านปอนด์จาก เอ่อเปอร์เซ็นต์ของเซอร์จิมไปซ่อมคาร์ริงตันก่อนนะครับเพราะว่าสนามซ้อมก็แย่มากๆนะครับจากก่อนหน้านี้จริงๆโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ นะฮะปัจจุบันคือแบบโหมันเกินร้อยปีมาแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าสามปีนี้ใครที่ยังอยากไปเยือนเนี่ยยังคงไปได้นะครับยังไม่มีการ renovate ใดๆทั้งสิ้นก็ถือเป็นโชคดีของคนที่ยังไม่เคยไปแล้วกันนะครับทริปสานฝันครั้งหน้าก็สักเมษายนยังไงลองเตรียมตัวกันดูแล้วกันนะครับทีนี้มาที่สนาม modern กันบ้างครับคัมป์นู จากตอนแรกที่เป็นแบบโอ้โหเก่ามากแทบจะเป็นโบราณสถานอยู่แล้วนะครับล่าสุดมีการเปิดเผยภาพออกมานะครับว่า หลังคาครับของ Spotify คือสปอนเซอร์ใหม่ของคัมป์นูนะฮะหลังคามันออกมาทันสมัยมากและภาพหลังจากจบจะเป็นแบบนี้ นะครับปีแรกที่เริ่มกลับมาเล่นในบ้านสำหรับบาร์ซ่าคือ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก จะเพิ่มความจุจาก เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ ที่นั่งเป็น หนึ่งแสนห้าพัน นะครับเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับทางฝั่งคัมป์นูตอนนี้มาดริดขยับแล้วเสร็จแล้วคัมป์นูกำลังขยับต่อไปเดี๋ยวรอจับตามองโอลด์แทรฟฟอร์ดกันนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้าครับผมจะเริ่มจากการลาออกของริชาร์ดอาร์โนแล้วกันว่าเซอร์จิมเข้ามาแล้วมันมีปรากฏการณ์อะไรนะครับสิ่งที่ลาฟลังนิกนะลาฟลังนิกนะครับกุนซือคนก่อนที่มีแต่คนเรียกลุงอ่ะเคยพูดมูรินโญ่เคยพูดคริสเตียโนโรนัลโดเคยพูดมันดูเหมือนว่าจะถูกทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมได้เสื้อตัว United Jersey ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เกรด Player มาเพิ่มให้กับคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่มีคน pre-order เข้ามานะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล กับ สอง เอ็กซ์ แอล อย่างละห้าตัวนะครับวันนี้ผมสั่งมาเพิ่มให้แล้วนะครับในล็อตที่สามนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะครับนี่คือตัว Authentic หรือว่าตัวที่นักฟุตบอลใส่นะครับหลายคนที่ ชอบเล่นเสื้อบอลตัว Player เนี่ยสั่งกันเยอะมากๆนะครับเคยเอาตัวสีน้ำเงินอันนั้นเป็น Third Kit อันนี้เป็นตัวสีฟ้าเป็นตัวเยือนนะครับใครที่อยากได้นะครับลดราคาไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่าเดิมจาก สี่พันเจ็ดร้อย นะครับเหลือ สามพันสามร้อย อันนี้รวมภาษีนำเข้าและก็รวมค่าขนส่งชิปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สามพันสามร้อย ใครที่ใส่เกรดนี้บอกยากมากครับว่าจะลงไปหาเกรดแฟนบอลได้อย่างไรผมเข้าใจครับคือรายละเอียดเนื้อผ้ามันคนละเรื่องจริงๆนะครับและตัวเนี้ยจากที่ผมลองใส่ Player แล้วเนี่ยผ้ามันผ้านิ่มและนุ่มมากนะครับแล้วก็จุดเด่นอย่างที่เคยบอกครับย้ำอีกทีก็คือตรงลายแถบ Adidas หรือแม้กระทั่งตรง ตาโลโก้สโมสรทุกอย่างมันจะเป็นเฟกหมดนะครับจะใช้ความร้อนรีดลงไปจะไม่ใช้ไอตัวเย็บให้มันหนักเพราะมันคือตัวที่นักเตะใส่แข่งขันจริงๆต้องรีดเหงื่อให้ดีที่สุดเป็นเทคโนโลยี Heat Dry นะครับก็คือจะรีดออกไปเพราะฉะนั้นจะใส่เล่นกีฬาจะใส่เตะบอลหรือแม้กระทั่งไปวิ่งตามสวนสาธารณะดีจริงๆนะครับใส่ไว้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับทีเนี้ยเอ่อคนที่สั่งเข้ามาเอาใจไซส์ใหญ่เลยนะ เอ็กซ์ แอล กับ สอง เอ็กซ์ แอล อย่างละห้าตัวเพราะฉะนั้นใครที่ตัวใหญ่ไซส์ฝรั่งสั่งมาได้เลย สามพันสามร้อย นะครับส่วนไซส์เล็กๆเนี่ยมีเก็บตกเล็กน้อยนะครับก็คือไซส์ S ยุโรปเหลือสามตัวส่วน M กับ L เหลืออย่างละสองตัวเท่านั้นจัดมาเลยครับจาก สี่พันเจ็ดร้อย เหลือแค่ สามพันสามร้อย เสื้อตัวเกรด Player Authentic Manchester United ตัวเยือน สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ก่อนหน้านี้นะครับแฟนบอลทั่วโลกของปีศาจแดงวิจารณ์สโมสรว่าอะไรครับ เอาคนที่ไม่รู้เรื่องฟุตบอลมาทำทีม คนคนนั้นก็คือเอ็ดวูดเวิร์ดซึ่งเขาเป็นนายแบงค์เป็นนายธนาคารไปซื้อนักเตะก็โดนโกงราคาไปทำธุรกิจก็โดนต้มกลับมาใช่ไหมครับทีนี้ย้อนความไปก่อนว่าเอ็ดวูดเวิร์ดออกไปจากแมนยูได้ยังไงนะครับทั้งที่จริงๆแล้วโอ้คนไล่เขาไม่ต่างจากตระกูลเกรเซอร์เลยเอ็ดวูดเวิร์ดเอานะฮะสิ่งที่ทำให้เขาต้องระเหิดออกไปจากแมนยูไนเต็ดก็คือเขาไปร่วมก่อตั้งซูเปอร์ลีกจำได้ไหมครับตอนที่มีทีมระดับโลกจะออกจากแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนเป็นการหักหลังยูฟ่านะครับซึ่งมีนักเตะไม่พอใจหลายคนมากไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสหรือว่าแม้กระทั่งลุคชอนะขึ้นไปกดดันบอร์ดบริหารอย่างหนักนะครับทำให้เขาอยู่ไม่ได้นะฮะทีนี้คนที่มาแทนก็คือริชาร์ดอาร์โนกับจอห์นเมอร์เทอร์นะครับซึ่งถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือเขาก็เป็นนอมินีฮะเป็นริ้วล้อเป็นคนของตระกูลเกรเซอร์เข้ามานะครับทำงานอยู่นานมากนะครับซึ่ง ว่ากันว่ามันดีขึ้น นะครับซื้อนักเตะง่ายขึ้นนะครับซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่ามันคือวิธีการทำครับเขาทำงานแบบผักชีโรยหน้านะครับเช่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมันทรุดมันดูย่ำแย่อ่ะก็หลังคารั่วก็ไปไปอุดซะนะครับสีมันดูเก่าๆก็ทาสีไปไม่ได้บำรุงรักษาอะไรนะครับก็แก้ไขกันไปนะครับวิธีที่ทำให้แฟนบอลท้องถิ่นเนี่ย เงียบปากแล้วก็ไม่ออกมาประท้วงคืออะไรครับแค่ซื้อนักฟุตบอลคนใหม่ใช่ไหมครับซึ่งจากการที่ นักเตะหรือว่าโค้ชระดับโลกอย่างโชเซ่ มูรินโญ่คริสเตียโนโรนัลโด ราฟ รังนิก อีกมากมายวิจารณ์สโมสรมันตรงหมดเลยว่าความเป็นจริงคือห้องครัวก็เก่านะครับที่จอดรถก็แย่ Facility ก็ไม่มีนะครับไม่ไม่ได้ให้ความ ความทุ่มเทในการบริหารทีมฟุตบอลนะครับซึ่งมันส่งผลมากนะครับแฟรงกี้เดยองจะย้ายเข้ามา
Change around
มันก็ทำให้นักเตะเนี่ย พิจารณา ยากขึ้นทีมก็ไม่ไปไหนนะครับทีนี้วันนี้ริชาร์ดอาร์โนลาออกจาก
Plan on the spot, only
ตำแหน่งแล้วนะครับซึ่ง
double two.
หลายสื่อจะบอกว่าเขาลาออก resign resign คือการลาออกความจริงก็คือโดนบีบออกนั่นแหละครับมันเป็นการขยับครั้งใหญ่เลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ไม่อยากเชื่อว่าเขาอยู่มาสิบหกปีแล้วนะครับเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาครั้งนี้แม้ว่าจะยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าการลาออกของริชาร์ดอาร์โนมันก็ชัดเจนมากๆว่าไม่มีปัญหาแล้วแหละนะครับอย่างน้อยๆมันก็เป็นการขยับเขยื้อน ครั้งใหญ่โตมาโหฬารมากนะครับเพราะว่าอาร์โนเขาออกไปพวกโจเอเกลเซอร์ออกมาขอบคุณกันใหญ่แล้วครับอู้ขอบคุณมากที่ทำงานมาอย่างยาวนานนะครับทีนี้จิมแรดคลิฟครับ จะให้ทางฝั่งของอ่ะตอนนี้ยังไม่ใช่จิมเอ่อแมนยูประกาศแต่งตั้งแพทริกสจวต ขึ้นมาทำหน้าที่ ซี อี โอ แทนของคนนี้อยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับทำเรื่องกฎหมายครับแต่ว่ามันอยู่แค่ชั่วคราวแน่นอนนะครับเพราะว่าคนที่เป็นแคนดิเดตจะมาเป็น ซี อี โอ คนใหม่คือพอลมิเชลพอลมิเชลคนนี้คือคนที่รับรังนิกชมมากๆแล้วก็เคยทำงานกับ มาริโซโปเชติโนนะครับและอีกหนึ่งคนก็คือทางฝั่งชองคลอสบลองคนคนนี้ทำงานกับปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ยูเวนตุสครับเท่ากับว่าแมนยูก็มีทิศทางในการทำงานที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าผมกล้าฟันธงนะตรงนี้จาก การเสาเสียนะครับว่าไม่ทันมกราคมแน่นอนนะครับอาจเซอร์จิมอาจจะมากลางเดือนธันวาหรือว่าปลายเดือนนี้ถ้าเร็วที่สุด เริ่มงานหนึ่งธันวามันเลยแต่ว่าบอกเลยครับ แมนยูเต็ดไม่มีเงินเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้แน่ๆนะครับเพราะว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยล้านปอนด์ที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือจะเอามาปรับปรุงคาริงตันก่อนเพราะว่านักเตะบ่นเยอะมากๆเพราะฉะนั้นครับแมนยูติดทั้ง Financial Fair Play แล้วก็ติดทั้งกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกนะฮะการเสริมทัพมกราคมนี้ยากมากครับเต็มที่ก็คงจะยืมตัวหรือว่าใช้เงินในอนาคตมาก่อนนะครับแบบหมุนเงินไปก่อนนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวนอกสนามนะครับทีนี้กลับไปที่ในสนามกันบ้างครับแม้ว่า วันนี้มันจะมี พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นแฟนเพจ Facebook เล่นข่าวนี้ขึ้นมาว่าใน รอบห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยยูไนเต็ดเป็นทีมที่เก็บแต้มมากที่สุดในลีกนะครับอ่าถ้าในแชมเปี้ยนส์ลีกเราแพ้เยอะเราแพ้โคเปนเฮเกนเราแพ้ตลอดอะนะครับแต่ว่าในพรีเมียร์ลีกนะครับถ้าห้าเกมหลังสุดนี่แมนยูไนเต็ดเก็บได้ถึงสิบสองคะแนนนะครับซึ่งมากที่สุดอันดับที่หนึ่งของลีกเลยนะครับนอกนั้นอันดับสองนี่คือสิบแต้มเท่ากันลิเวอร์พูลซิตี้อาร์เซนอลแล้วก็เอเวอร์ตัน นะครับหลายคนก็งงว่าเอ๊ะไอไอไอห้าห้าเกมเนี่ยเราแพ้ไปเกมเนี่ยมันเกมไหนนะผมไปนั่งย้อนดูนะครับเออก็พอระลึกชาติได้นะครับก็คือชนะเบรนท์ฟอร์ด ชนะเชฟยูแพ้ซิตี้ สามศูนย์ แล้วก็ปราบฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ ล่าสุดก็คือปราบลูตัน หนึ่งศูนย์ นะครับเท่ากับว่าห้าเกมหลังสุดแมนยูแพ้ไปแค่นัดเดียวแล้วก็ชนะไปสี่นะครับก็เลยเก็บได้สิบสองคะแนนจากสิบห้าเกมอ่าจากสิบห้าคะแนนนะครับโอนาน่ารักษาคลีนชีทไป สองแมตช์ติดนะครับในฟุตบอลอังกฤษ แต่ว่า สื่อมวลชนก็บอกกันว่า รูปเกมเนี่ยมันดูไม่ได้นะครับสถิติมันเป็นภาพลวงตานะครับคน ที่ท้องถิ่นก็บอกชัดเจนว่าเกมที่ดีที่สุดเกมแมตช์นี้ของยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ก็คือ เอ่อเกมที่ชนะคริสตัลพาเลซสามประตูต่อศูนย์นอกนั้นนี่คือมันย่ำแย่มากนะครับแล้วอีกสามแมตช์ต่อจากนี้ครับเป็นสิ่งที่อันตรายมากของลูกทีมอเด็กเทนฮากครับเพราะว่าจะไปเยือนเอเวอร์ตันที่กำลังฟอร์มดีนะครับออกไปเยือนกาลาตาสลายที่ถ้าหากไม่ชนะก็คือตีตั๋วกลับบ้านได้เลยจะไปเล่นยูโรปาลีกจะเป็นที่สี่ของแชมเปี้ยนส์ลีกว่ากันไปแล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลครับสามแมตช์ต่อจากนี้เล่น away game ทั้งสิ้นนะครับเยือนเอเวอร์ตันเยือนกาลาแล้วก็เยือนนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นกลับมาเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับมันเป็นสี่แมตช์ที่หินมากๆเลยเอาตามตรง คนที่แมนเชสเตอร์ครับมีบางคนวิเคราะห์กันว่าช่วงก่อนชนะลูตันนะ ก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยเขามองกันว่านิวคาสเซิลจะเป็นด่านแรกถ้าหากว่ามันแพ้แพ้แพ้กาลาตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีก สมมติไม่ชนะกาลาตาสลายตกรอบ ยู ซี แอล แน่นอนกลับมาไม่ชนะนิวคาสเซิลอีกเนี่ย มันจะเป็นตัวชี้วัดเทนฮาก เป็นการสอบกลางภาคและสอบปลายภาคอยู่ที่แดงเดือดนะครับสิบหกธันวาคมซึ่งก็มีโอกาสเป็นจริงนะครับทีนี้ครับปัญหาใหญ่ที่ผมเคยพูดไปแล้วก็คือกองหน้าของยูไนเต็ดเนี่ยมันยิงน้อยมากๆเลยนะครับคือซื้อลัสฮอยลุนมาอันนี้พูดถึงในลีกนะมันยิงไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ ห้าหก คนเนี่ยมีแค่แรดฟอร์ดที่มีหนึ่งประตู นะครับกองหลังที่เคยเอามาให้ดูยังยิงมากกว่าทั้งวารานดาโลแล้วก็ลินเดเลฟนะครับวันนี้ฮะมันมีการเปิดเผยออกมานะครับว่า ดาวซัลโวของทีมครับคือใครฮะจากคาเซมิโร่คือสกอตแม็กโทมิเน่เขายิงไปสามลูกนะครับยูไนเต็ด สร้างสรรค์โอกาสที่จะมีโอกาสยิงประตูได้หรือว่า big chance ครับได้แค่ยี่สิบห้าครั้งจากการลงเล่นทั้งหมดของฤดูกาลนี้นะครับเฉลี่ยนัดละไหร่รู้ไหมฮะ คุณคุณผู้ชมลองลองจินตนาการว่าเกมเกมหนึ่งครับแมนซิตี้ บุกซ้ายบุกขวาโดกูกระชาก โฟเดนจ่ายเข้ามาเออร์ลิงฮาแลนด์มีโอกาสให้ยิง โอกาสจัดจะแจ้งแจ้งเขาเรียกว่า big chance ซิตี้มีกี่ครั้งครับ กี่ครั้งครับผมว่านับไม่ถ้วนนะโอ้มีอย่างน้อยน่าจะมีแปดอะแปดอาจจะเข้าสักสามหรือว่าสี่เลยถูกป่ะฮาแลนด์นี่เขายิงสี่อาจจะเข้าสองแล้วใช่ไหมนัดหนึ่งซิตี้น่าจะมีโอกาสจะแจ้งแปดถึงสิบลูกอ่ะจินตนาการลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลซาร่ามาแล้วโดเดียโก้โชต้าไอ้นูนเยสอาจจะยิงออกบ้าง น่าจะมีโอกาสจะจะแจ้งแจ้งถึงผมว่าห้าครั้งอาร์เซนอลนี่โหโอเดกาดซาก้ามาร์ติเนลลี่กาเบรียลเชซุส โอกาสเป็นประตูผมว่ามีหกครั้งคุณผู้ชมรู้ไหมยูไนเต็ดเท่าไหร่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะผลิตจาก จากโอกาสจะแจ้งนะครับแล้วเป็นสกอร์นะครับ หนึ่งจุดเก้า ครั้งต่อเกมเท่านั้นเองครับก็คือไม่ถึงสองอ่ะเรียกว่าน้อยมากเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบเป็นตารางของพรีเมียร์ลีกในอยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับแล้วเป็นทีมที่มีโอกาสนะฮะแล้วยิงพลาดไปทั้งหมดยี่สิบครั้งอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางก็คือโอ้โหแทบจะเกือบรองบ๊วยฮะย่ำแย่มากไม่เพียงเท่านี้ฮะ กองหน้าของแมนยูนะครับมีค่าเฉลี่ยในการวิ่งน้อยกว่า คู่แข่ง ที่เป็นศูนย์หน้าด้วยกันเองครับ อันโทนี่เนี่ยวิ่งไม่ถึงสิบโลเลยนะครับค่าเฉลี่ยนะครับเกมเกมนึงถ้าเล่นเก้าสิบนาทีหรือว่าเกือบจบนะครับ ถ้าคนขยันมากๆเลยชนิดที่แบบเหมือนพวกเอ่อ ใครอะสมัยก่อนจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือว่าจะเป็นโยโซคิมมิดของบาเยิร์นมิวนิกนะครับไอ้พวกพึ่งงานนะครับ ถ้าเปรียบเป็นสมัยก่อนเวนรูนี่อย่างเงี้ยพวกขยันสุดเลยนะสิบสองโลต่อหนึ่งเกมนะครับพวกขยันมากๆแต่ว่าไม่ขยันสุดขนาดนั้นก็อาจจะสิบเอ็ดโลนะครับค่าเฉลี่ยมันต้องสิบบวกครับถ้าเล่นเก้าสิบนาทีอันโทนี่ของแมนยูเก้าโลหกครับ การ์นาโช สิบจุดเจ็ด มาตรฐานมาซิยาล สิบจุดแปด คือวิ่งกันตามมาตรฐานนะครับมีเพียงแค่ลาสฮอยลุนครับที่ทะลุสิบกิโลครับคือวิ่งแมตช์หนึ่ง สิบเอ็ดจุดหนึ่งซึ่งฮอยลุนมักจะโดนเปลี่ยนตัวออกเล่นไว้เขาเก้าสิบนาทียังวิ่งมากกว่าไอ้พวกมันอีก นะครับไม่เพียงเท่านั้นครับค่า เอ็กซ์ โก หรือว่า เอ่อจังหวะมีแล้วพยายามจะยิงประตูความคมเปรียบเทียบกับจำนวนสกอร์ที่ผลิตได้มันน้อยมากอยู่แล้วเพราะว่ายิงกันไม่ได้แรชฟอร์ด ศูนย์จุดสองเก้า มาซิยาล ศูนย์จุดแปด อันโทนี่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง การ์นาโช ศูนย์จุดสองสาม มีแค่ฮอยลุนครับที่ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ก็คือยิงสองอาจจะมีโอกาสเป็นหนึ่งประตูนะครับโหเรียกได้ว่าถ้าเราไม่นับกองหน้าคนใหม่ที่ซื้อเข้ามานี่คือแต่ละคนหลอยถ้วยมากนะครับมาคัสแรชฟอร์ดก็คือฟอร์มตกไปเยอะมากนะครับไม่เพียงเท่านี้ฮะสื่อมวลชนยังจี้ไปอีกว่าเอาความเป็นจริงคือกองหน้าของยูไนเต็ดทั้งหกคนเนี้ยถ้ารวมซานโชไปด้วยเนี่ยไอ้พวกนี้มีปัญหาเรื่องลูกกลางอากาศมากๆคือปีกด้านข้างจะโยนแม่นแค่ไหนจะมี ลุคชอไหมจะมีเซคิโอเลเกรอนเปิดไหมหรือแม้กระทั่งให้บรูโน่อีริกเซนเปิดด้านข้างเนี่ยคนที่โหม่งเข้าอ่ะเดี๋ยวนี้มันคือกองหลังกับกองกลางใช่ไหมมันคือคาเซเมโร่ชอบโหม่งเข้าใช่ไหมครับอ่ะ แม็กควายใช่ไหมครับอ่ะหลังๆมีลินเดเลิฟมีอะไรโหม่งเข้ามาเนี่ยกองหน้าแมนยูโหม่งไม่ได้เลยนะครับซึ่งถ้าเราจิ้มกันตามตัวจริงๆนะครับ บอกชื่อมา แรดฟอร์ดอันโทนี่กานาโชฮอยลุนมาซิยาลแล้วก็จารอนซานโช ถ้าบอกว่าคนโหม่งเก่งสุดคงจะเป็นลาสมุสฮอยลุนเพราะเขาเป็นหน้าเป้าถูกไหมครับรองลงมาคือใครฮะ คืออองโตนี่มาซิยาลครับที่มีจังหวะก็คือโขกเข้านะครับเพราะมาซิยาลเป็นกองหน้าฝรั่งเศสนะครับนอกเหนือจากนั้นครับคือเขาอยู่ในระดับเดียวกันเลยคือ ห่วยมากในการเล่นลูกกลางอากาศไม่ว่าจะเป็นแรดฟอร์ด ใช่ไหมแรดฟอร์ดกองหน้าอังกฤษมีช่วงหนึ่ง เขาเคยพูดกันว่าคริสเตียโนโรนัลโดแนะนำวิธีการโดดไปโหม่งให้แรดฟอร์ดแล้วมีโหม่งเข้าไปช่วงหนึ่งหลังจากนั้นเสร็จก็หายเป็นกลีบเมฆนะครับการ์นาโชลูกโหม่งไม่เอาเลย เอ่อจารอนซานโชแทบจะไม่นับลูกโหม่งก็ไม่เคยเล่นอยู่แล้วแต่ดอร์ทมุนด์นะครับรวมถึงทางฝั่งอันโทนีอันโทนีบราซิลขนาด เอ่อโรนัลโดล้นทองคำยังไม่โหม่งอ่ะคนบราซิลไม่เอาเลยนะครับยกเว้นบ๊อบบี้ฟิมิโนของลิเวอร์พูลนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเราไปเปรียบเทียบกับกองหน้ายูไนเต็ดในสมัยอดีตเนี่ยคือเล่นลูกกลางอากาศเก่งทุกคนครับมีโอกาสโคเข้าโหม่งเข้าทุกคนนะครับฟานนิสรอยแอนดี้โคดไวท์ยอร์กโอเลกุนนาโซชาเท็ดดี้ชอริงแฮมโรบินฟานเพอร์ซี่ แม้กระทั่งหลุยส์ซาฮาฮะ ผมว่าจะมีแค่โหม่งไม่เก่ง หรือว่าตามมาลงคือรูนี่เพราะอะไรเวนรูนี่โหม่งเก่งปีเดียวคือ สองพันเก้า สองพันสิบ หลังจากโรนัลโดย้ายไปมาดริดเขาต้องขึ้นมาเป็นผู้นำโอ้โหช่วงนั้นโหม่งกระจายโหม่งใส่วีแกนโหม่งใส่เอซีมิลานใช่ไหมหลังจากนั้นรูนี่ก็โหม่งไม่ได้เรื่องอีกเลยนะครับเป็นอารมณ์นอกนั้นในกองหน้าแมนยูโหม่งเก่งทุกคนนะ โยนมาเนี่ยเดี๋ยวเชอร์ลิงแฮมก็โหม่งเบคแฮมเปิดมาโซชาโหม่งหรือว่ายองนี่โคตรเก่งเลยฟานนิสลอยอาร์อาร์รอนโรบินฟานเพอร์ซี่ โอ้โหแล้วเทียบกับยุคนี้นะลูกกลางอากาศมันโยนมันเหมือนโยนทิ้งเลยอะนะครับมันก็เป็นสิ่งที่นั่งดูแล้วก็เออไม่น่าเชื่อนะก็แล้วน่าเจ็บปวดเนาะ อ่ะทุกคนคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับคือมีแต่จุดอ่อนไปหมดดูค่าเอ็กโกพวกมันแล้วก็ปวดใจจริงๆเลยนะครับอ่ะขอข้อความเข้ามาแล้วกันนะครับ โอ้โห นะก็ฮอยลุนล่าสุดก็มงออกนะซึ่งแต่ละคนก็บอกว่ามันควรจะ hit the target นะครับอ่ะช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับวันนี้เราปล่อยของสะสมคือเสื้อล็อตที่สามครับเป็นเกรด player ของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับเอ่อมีคนสั่งเข้ามา pre-order เยอะมากนะครับวันนี้ผมเลยเอาใจคนที่เป็นไซส์ใหญ่นะครับก็คือเป็นเสื้อเกรดที่นักฟุตบอลใส่นะฮะบรูโน่ เฟร์นันเดส คาเซมิโร่ทุกคนใส่หมดนะครับเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวที่ส่งลงไปใส่ในการแข่งขันเลยนะครับไม่ใช่เกรดแฟนบอลเป็นเกรด authentic คือที่นักฟุตบอลใส่รีดเหงื่อนะครับจาก สี่พันเจ็ดร้อย บาทครับลดเหลือ สามพันสามร้อย นะครับวันนี้ไซส์ใหญ่มีเยอะครับก็คือ เอ็กซ์ แอล ครับมีทั้งหมดห้าตัวและ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับใครไซส์ใหญ่นะครับมีโอกาสที่ครั้งแรกที่คุณจะได้ใส่เสื้อ player นะฮะ สอง เอ็กซ์ แอล ผมได้ถึงห้าตัวนะครับปกติที่ยุโรปเนี่ยไซส์ใหญ่เสร็จฝรั่งหมดนะครับรอบนี้มีทั้ง เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล อย่างละห้าตัวเลยนะครับทุกคนแล้วก็มีไซส์ L เดี๋ยวก่อนนะไซส์เล็กไซส์เล็กมีเก็บ เอส เอ็ม แอล อย่างละสองตัวเองฮะก็แย่งกันหน่อยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับคุณผู้ชมลองดูรายละเอียดมาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นคอนะฮะที่เป็นรูระบายนะครับ Flex ของ Adidas ที่อยู่บนแขนเสื้อตรง arm นะครับแล้วก็ตาโลโก้สโมสรอันนี้คือเกรด player ที่ผมใส่แล้วผ้านิ่มมากผ้านุ่มมากแล้วใส่สบายนะครับเหมือนคือใส่พวกนี้เขาเขาเปรียบเป็นใส่เหมือนไม่ได้ใส่รีดเหงื่อเร็วมากถ้าเหงื่อมันกักมันจะทำให้เสื้อหนักนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะลดน้ำหนักของเสื้อลงเยอะมากคุณเอาไปทำกิจกรรมนอก outdoor ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิ่งสวนวิ่งในลู่วิ่ง ปั่นจักรยานทำพิลาทิสอะไรเหมาะมากนะครับลดราคาจาก สี่พันเจ็ดร้อย คุณมีโอกาสได้ใส่เสื้อเกรดนักเตะภายในราคาเพียงแค่ สามพันสามร้อย นะครับย้ำอีกทีว่า เอ็กซ์ แอล กับ สอง เอ็กซ์ แอล มีถึงห้าตัวนะครับคนไซส์ใหญ่มาเอาก่อนส่วนไซส์เล็กใครอยากเก็บตกนะครับไซส์ S เอ็ม แอล มีอย่างละสองตัวนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย เหลือ สามพันสามร้อย ไลน์มาได้เลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ที่ประเทศไทย บ๊ายบาย